ปาล์มมี่ขอบคุณดีสนีย์-พิกซาร์ให้เกียรติวาดรูปแอนิเมชันเป็นชาวไทยคนแรก ปาล์มมี่ขอบคุณหลังจากเพจ Walt Disney Studio เฉลยหนึ่งในคนไทยคนแรกที่ถูกนำมาวาดเป็นแอนิเมชันจากทีมงาน Disney and Pixar สำหรับภาพยนตร์ Disney and Pixar Soul อัศจรรย์วิญญาณอลเวงแอนิเมชันฟอร์มยักษ์ส่งท้ายปี ที่มีการใบ้คำให้แฟน ๆ ได้ลุ้นเซอร์ไพรส์ในครั้งนี้ ด้วยคำว่า Soul เท่ากับจิตวิญญาณเท่ากับขวัญ จนแฟน ๆ ต่างพากันเดากันยกใหญ่ โดยล่าสุดทางเพจได้เฉลยแอนิเมชันคนไทยคนแรก ด้วยข้อความระบุว่าเฉลยแล้วขวัญเอ๋ยขวัญมาจิตวิญญาณสุดน่ารัก ปาล์มมี่คือคนไทยคนแรกที่ถูกวาดเป็นแอนิเมชันโดยดิสนีย์และพิกซาร์ต้อนรับการมาถึงของแอนิเมชันฟอร์มยักษ์ส่งท้ายปี จากผู้สร้างและผู้กำกับของ Inside Out ร่วมตามหาเป้าหมายในชีวิตของคุณไปกับ Disney and Pixar Soul อัศจรรย์วิญญาณอลเวง ต้อนรับคริสต์มาสนี้ ศุกร์ที่ 25 ธันวาคมในโรงภาพยนตร์เท่านั้น #PixarSoulTH ซึ่งในขณะเดียวกันปาล์มมี่ก็ได้ออกมาขอบคุณดิสนีย์และพิกซาร์ผ่านทาง Facebook IG ด้วยข้อความกล่าวว่า ขอบคุณดิสนีย์และพิกซาร์มาก ๆ เลยค่ะ ที่ให้เกียรติวาดรูปมี่นะคะ ขวัญเอ๋ยขวัญมา จิตวิญญาณสุดน่ารัก ปาล์มมี่ คนไทยคนแรกที่ถูกวาดเป็นแอนิเมชันโดยดิสนีย์และพิกซาร์ต้อนรับการมาถึงของแอนิเมชันฟอร์มยักษ์ส่งท้ายปี จากผู้สร้างและผู้กำกับของ Inside Out ร่วมตามหาเป้าหมายในชีวิตของคุณไปกับ Disney and Pixar Soul อัศจรรย์วิญญาณอลเวง ต้อนรับคริสต์มาสนี้ศุกร์ที่ 25 ธันวาคมในโรงภาพยนตร์เท่านั้น #PixarSoulTH เรียกได้ว่าเป็นการเซอร์ไพรส์จนแฟนๆ ต่างพากันมาแสดงความยินดีกันเพียบ ก็ขอแสดงความยินดีกับขวัญเอ๋ยขวัญมาของพี่มี่ด้วยนะคะ ยินดีด้วยค่ะ แอนิเมชัน Inside Out ก็เป็นหนึ่งในแอนิเมชันที่แอดชอบมาก ๆ เลยนะคะอ๋อแอดชอบตัวแซดลี่ค่ะ ตัวที่แบบร้องไห้อยู่ตลอดเวลา คือเจออะไรยังไงก็ร้องไห้ แต่สุดท้ายก็เป็นเหมือนนางเอกในเรื่องนะคะ ตัวร้องไห้ ชอบค่ะ เดี๋ยวจะติดตามแล้วก็ไปดูค่ะ